Mind&Nat
ว้าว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 วันนี้เรามาอยู่ที่ map เครื่องบดกันเหรอเนี่ย นี่ไม่ได้มาเครื่องบดนานนานโอ้ว่าแต่บันนี่ เธอเธอขับรถระวังระวังหน่อยนะ เดี๋ยวจะตกลงไปในเครื่องบดแล้วจะกลายเป็นรถบดน่ะ
ฉันพยายามอยู่นะชายเกิล
โอ้โอ้ฉัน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 เตือนเธอแล้วนะ
เออเออ เดี๋ยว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 
ฉันฉันฉันเตือนเธอแล้วเออ
ชายเกิล ทำไงดีทำไงดี
ว้าวโอ้ฉันละเสียวไส้แทน
อ่า
ว้าย
ว้า
ว้ายเออเออ เป็นทั้งรถบดและกระต่ายบดเลยนะ
ไอ
อ้าว เฮ้ยเออ โอ
โอ้ my god ชายเกิลดีนะเมื่อกี้ที่เธอเตือนฉันก่อน
้ เป็นยังไงบ้าง
ฉันลงไปกัดรถแต่ฉันยังป้องกันระมัดระวังการบดจากเครื่องบดอยู่นะ
อ่าฉันเตือนเธอก่อนแต่ว่าเธอก็หล่นลงไปอยู่ดีน่ะ
แต่ว่าฉันว่ารถคันนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะชายเกิลดูสิ ดูความแรงของมัน
เอะมันจะแรงกระโดดพุ่งข้ามไอ้เจ้าเครื่องบดไปได้เลยเหรอหรือยังไงน่ะ
โอ้มันคงไม่แรงขนาดนั้นชายเกิลถ้ามันแรงขนาดนั้นฉันคงไม่มาขับคันนี้หรอก
<laughs> แล้วรถคันนี้มันจะไม่มีปัญหายังไงเหรอ
เพราะว่ามันไม่แรงไง ฉันก็เลยไม่มีทางที่จะตกเครื่องบดอยู่แล้วดูสิ
อ่าอย่างนี้นี่เอง
ว้าว ขับรถหวาดเสียวให้ดู ว้าว เห็นไหมเห็นไหม
<laughs> แต่ก็เหมือนเดิมนะบันนี่
หวาดเสียวหรือยัง
ฉันก็เตือนเธอแล้วเช่นเดิม ระวังระวัง
นี่ขับรถหวาดเสียวว้าย
ระวังโอ้ย
ว้ายโดนล้อเกี่ยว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 
โอ้
ดีนะเกี่ยวล้อไว้ทัน
โอ้บันนี่
เออฉันก็เอาขึ้นไปหน่อย เอาขึ้นไปหน่อย
อ้าวเออ
โอ้โอ้รถไหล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 
เออ รถโซฟาน่ะ
ช่วยได้เยอะเลยชายเกิลว้ายตายแล้วรถไหล
เจ๊โอ้
ชายเกิลรถไหล
โอ้ โอ้
รถไหล
โอ้โอ้ฉัน
รถไหล
ฉันฉันช่วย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 
รถไหล รถไหลเร็วเร็ว
ฉันช่วยเออโอ้ชึบ
ว้ายรถไหลอ่ะ
ฮ่า
รถโชฟานี้
เอ้ยเออ
ไอ้ตรงนั้นตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
นั่นมันบัสไลเยียนี่ เฮ้ยฉันฉันฉันเฮ้ย
อ้าว
เออ
อะไรของบัตไลเยียเนี่ยอยู่ๆก็กระโดดลงไปอ๋ออันนั้นก็ตัวอะไรตัวอะไรแล้วอันนั้นเอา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 มามาเรื่อยๆเลยเอาเอา
โอ้โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาเอา
เอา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 ลูกเอาเอาลูกเอาเอาลูกเอามาแล้วมาแล้วเอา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 
เอา โอ้ ไว้ ไว้
เอาเอามาเต็มเลย
เออเออโอ้ โอ้
เอาลูกเอา เอา
ไว้
เอา
โอ้บันนี่
โอ้มาเต็มเลยนี่
นี่มัน แก๊ง three D หรือเปล่าเนี่ยโว้ว
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยบันนี่ฉันว่านะเรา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 เป็นเป้าหมายของพวกมันแน่ๆเลยน่ะแต่ว่า
กลัวเลยจัดการมัน
โชคดีนะที่เราอยู่ที่ map เครื่องบดน่ะเฮ้ย
โอ้ยดีที่เราอยู่ฝั่งตรงข้าม
โอ้ตายซะเถอะ
โอ้ยจะก็ยิงมันโอ้โหเอาเดี๋ยวสิเอาสิ
โว้ว
come on come on
ฮะ
come on เข้ามาเข้ามา
หุย เจ้าหมียังเจ๋งเลยอะบันนี่
ที่ดิ ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
โว้ว
นี่เนี่ยตัวไล่นี้ตัวไล่นี้มาตะ
โอ้บันนี่
มาให้หมดนี่บันนี่บอกเลยมาให้หมด
<laughs> ว่าแต่ข้างล่าง
นี่ตัวไล่
โอ้ควันขึ้นขโมงโฉงเฉงหมดแล้วน่ะ
โอ้ควันเริ่มมาควันเริ่มมา
โอ้ฉันว่าเครื่องบดใกล้พังแล้วแน่เลยเพราะไอ้เจ้าตัวหมีตัวนี้แน่ๆเลยนะที่ทำให้เครื่องบดควันขึ้นขนาดนี้น่ะมันเป็นเครื่องจักรเหมือน้กันนะบันนี่ฉันพอเดาได้
โอ้แม่เจ้า โอ อ้า
เออ
ล่วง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 เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ว้ายบันนี่ระวัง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 โอ้ยโอ้ยระวังระวังโอ้โอ้โอ้ตายแล้ว เออจากที่ฉันดูแล้วตอนนี้เจ้าหมีเป็นผู้แข็งแกร่งที่อยู่รอดนะ
ไม่จริงฉันก็รอดตั้งสามตัวนะมีเจ้าหมีมีเทเลทับบี้แล้วก็มีเจ้าหน่อมแนมหน่อมแนมที่เป็นตัวสีเขียวดึกดุยดึกดุยที่ชื่อยูชิอะนะ
เออโอ้ฉันอยากเห็นบ้างเลยนะเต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 
เห็นไหมฉันบอกเธอแล้ว
โอ้แข็งแกร่งกันจังเลยนะ โอ้ เกิดอะไรขึ้น เย้ย ฉันว่าเจ้าหมีที่ค้างเมื่อกี้ทำเครื่องบดระเบิดแน่ๆเลย ว้าวบันนี่ดูสินี่มันแก๊ง้
โอ
สามมิตินี่
ใช่นี่โอ้โหแล้วมาทีมละสามตัวสามตัวเลยอย่างนี้คืออะไรเราจะทำการพิสูจน์ว่าตัวไหนจะเป็นผู้อยู่รอดของแต่ละทีมใช่ไหมชายเกิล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 
ใช่แล้วแหละบันนี่เมื่อกี้มันออกมาอย่างละตัวมันอาจจะดูผลไม่เป็นเอกฉันท์ไปหน่อยน่ะรอบเนี้ยออกมาอย่างละสามตัวเราก็จะหาค่าเฉลี่ยได้นะบันนี่
ใช่ โอ้ยหาค่าเฉลี่ยถั่วๆนะชายเกิลนะจ๊ะอืมดูซิว่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้ถ้าจะอย่างนี้คือเราต้องมีหลายทีมใช่ไหมทีมแรกจะเป็นทีมยูชิใครเชียร์ทีมนี้กดหนึ่งทีมที่สองเป็นทีมเทเลทับบี้ใครเชียร์ทีมที่สองกดสองทีมที่สามเป็นทีมบูดดี้ใครเชียร์กดสามทีมที่สี่เป็นบัสไลเยียใครเชียร์กดสี่ทีมที่ห้าเป็นเจ้าหมีโฟลโดใครเชียร์กดห้าทีมที่หกเป็นแฟรี่เทลหรือเจ้าลีฟใครเชียร์กด เอ๊ะหนึ่งสองทีมเท่าไหร่นะใจเกิลหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสาม
หกทีมที่เจ็ดเป็นเจ้าแพ็กแมนกดแปดกดเจ็ดกดแปดกดเก้ากดสิบไปเลย
ว้าว
บันนี่ขอเชียร์ตัวนี้แล้วกันเจ้าโทมัส
เจ้าโทมัสเหรอ ส่วนชายเกิลนะฉันก็จะขอเชียร์เจ้าหมีหุ่นยนต์โฟโดนี้น่ะเพราะรอบที่แล้วมัน
แล้วทุกคนเชียร์อะไร
ฮะ
รอบที่แล้วเป็นอะไรชายเกิล
รอบที่แล้วมันชนะมาไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองชายเกิลเธอจึงจำได้เลยเหรอว่ามันชนะมารอบที่แล้วนะว้า
ใช่ ทุกคนเชียร์อะไรคอมเมนต์บอกชายเกิลกับบันนี่หน่อยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอ้าว
ว้า ว้าย
อ่าแต่ที่แน่ๆเธอไม่รอดแล้วหนึ่ง
โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วกดโหวตกันเข้ามาเรียบร้อยแล้วเราจะทำการเริ่มให้มันวิ่งเข้ามาหาเครื่องบดกันเลยดีกว่ามาแล้วมาแล้ว
เว้ ยมันมุ่งหน้ากันมาแล้วว้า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 วโหโหโห
โว้ย โอ้โหตายเริ่มตายเริ่มทยอยตายเริ่มทยอยตายเริ่มทยอยไม่รอด
ว้าว ใช่
ตอนนี้เหลือที่เห็นเห็นอยู่มีโทมัสกับเจ้าหมีแล้วก็เจ้าจิ้งจอกนะครับ
ใช่เจ้าหมียังอยู่ครบสามเลยนะบันนี่
แต่โทมัสเหลือสองนะชายเกิล
เฮ้ แต่ฉันรู้สึกว่าข้างล่างอ่ะ เจ้าบัตไลเยียร์ก็แอบรอดอยู่นะ
จิ้งจอกฉลาดมากเลยดูสิมันขี่เจ้าโทมัสเพื่อไม่ให้มันโดน damage น่ะ
<laughs> จริงด้วยนะบันนี่ว้าวเจ้าโทมัสโดนเหยียบ ฉันว่าอีกไม่นานเครื่องบดก็จะต้องพังอีกรอบแน่ๆเลย
โอ้
นี่ไง เป็นไปตามคาด เฮ้ย เจ้าโทมัสตายไปอีกหนึ่ง
ว้ายโทมัสฉันตายแล้ว โทมัสฉันตายแล้วไม
เฮ้ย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 มันกระโดดมันกระโดด
่
เฮ้ย เจ้าจิ้งจอกเหลือแค่หนึ่งแล้วเหมือนกันนะบันนี่ โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โอ
ฉัน้ก็ดูสิทุกตัวตอนนี้หล่นลงไปใต้เครื่องบดกันหมดแล้วเหลือแต่เจ้าโฟลโดแล้วเนี่ยโอ้โหมันนี่อยากรู้เลยว่าข้างล่างเหลือ้กี่ตัว
โอ เออชายก็ก็อยากรู้ สรุปแล้วชายก็ทายถูกแน่ๆเลยน่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ข้างล่างเหลือบัตไลเยียสองตัวแล้วก็เจ้าลีฟแล้วก็เจ้าหมีโฟลโดโอ้ยนายอำเภอวูดดี้ด้วยฉันก็โอ้โหเหลืออีกหลายตัวเลย
โอ้ใครทายถูกบ้างน่ะ
แต่ว่า ที่รู้ๆโทมัสบันนี่ไม่รอด
ค่ะที่รู้ๆชายเก้าตอบถูกแล้วหนึ่งคน มีใครถูกบ้างคอมเมน้ต์บอกด้วยนะ
เย งั้นเดี๋ยวเรามาคัดกันว่าเหลือใครบ้างนะครับเหลือวูดดี้นะครับเหลือโฟลโด เหลือสควิดเวิร์ดเหลือบัตไลเยียแล้วก็เหลือเจ้าลีฟถ้าอย่างนั้นรอบต่อไปเนี่ยเราจะทำการเอาเจ้าพวกนี้เนี่ยเข้าเครื่องบดกันเลยนะครับดูซิว่าตัวไหนจะเป็นตัวผู้รอดชีวิตเป็นตัวสุดท้ายว้าวว้าวว้าวคุณคือผู้อยู่รอดนะครับตอนนี้เรามีผู้อยู่รอดทั้งสิ้นห้ารายด้วยกันให้ทายถูกบ้างแต่ไม่ได้ทายผิดโอ้โหเสียใจจังเลย
โอ้ วันนี้เธอผิดตั้งแต่แรกเลย ฉันยังอยู่ในรอบของผู้ท้าชิงอยู่นะ
อืม อืม ไม่เป็นไรบันนี่จะได้ทายตัวอื่นต่องั้นบันนี่ขอทายว่าเจ้าสควิดเวิร์ดจะเป็นผู้รอดในรอบนี้
อ่าส่วนชายก็ยังไม่เปลี่ยนใจไปไหน ยังอยู่กับเจ้าหมีอยู่
และทุกคนละเปลี่ยนใจหรือเปล่าถ้าไม่เปลี่ยนใจก็ให้พวกเขาเดินลงมาในเขาวงกตได้เลยนะครับ
ให้เขาโยนลงไป้ในเครื่องบดตั้งหากไม่ลงเขาวงกตแล้ว
มาแล ว อ่าขอโทษบันนี่พูดผิดโอ้โอ้ตอนนี้เดินสควิดเวิร์ดกับเจ้าบัสไลเยียร์สควิดเวิร์ดพยายามที่จะกระเถิบตัวเองขึ้นมาอ้าสควิดเวิร์ดโดนบัสไลเยียร์อ้าสควิดเวิร์ดเหลืออยู่
โอ้บัด
ชายแก้วดูสิบัดนี้เจ๋งปะล่ะ
ว้าว เฮ้ยเออสควิดเวิร์ดกลายเป็นปลาหมึกบดน่า
ว้าวว้าวว้าว เอ่อปลาหมึกอยู่ในเครื่องบดก็ต้องเป็นปลาหมึกบดว้ายปลาหมึกบดปลาหมึกบดอุ้ยแต่ว่าบัดดี้ได้ยินเสียงคลึกครื้นอยู่ข้างล่างนะไม่มั่นใจว่าตัวไหนรอดบ้างเราไปลงไปดูกันไหม
<laughs> โอ้ยแต่ว่า ใช่ใช่ใช่ ฉันว่าลงไปดูดีกว่าฉันอยากเห็นว่าข้างล่างมีใครรอดบ้างน่ะ
ว้าวตอนนี้มีเจ้าหมีโฟลโดเจ้าบัสไลเยียร์แล้วก็สควิดเวิร์ดเป็นผู้รอดนะครับงั้นเราไปดูในรอบต่อไปกันเลยไหม
เอา อู้ ไปดูกันเลย บันนี่ ฉันพร้อมดูแล้ว ฉันอยากรู้แล้วนะฉันตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นมากๆเลยนะ
โอ้ยวันนี้ก็ตื่นเต้นนะครับรอบนี้ถ้าใครเหลือรอดนี่เราจะให้เป็นผู้ชนะหมดเลยนะครับดูซิว่าทุกคนจะทายถูกหรือเปล่าโอเคนะครับงั้นเราให้เขาลงไปในเครื่องบดกันเลยดีกว่าไปแล้วนะครับนำโด่งไปด้วยบัตไลเยียโอ้โหเจ้าหมีก็พยายามอยู่
ฮายเจ้าหมีเจ้าหมีของชายก็ต้องรอด เฮ้ย
บัตไลเยียโอ้ยสควิดวอร์ดวิ่งวิ่งบนลงล้ออ้าวสควิดวอร์ดไม่รอดแล้วนะครับกลายเป็นปลาหมึกบดเป็นที่เรียบร้อย
ว้าวเออสควิดเวิร์ดไปแล้วว้าย เจ้าหมี เจ้าหมีของชายก็ยังอยู่ดีชายก็ขอ
เจ้าหมียังวิ่งอยู่นะครับ
ชายก็ชายก็ขอลงไปดูข้างล่างหน่อยสิโอ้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  เฮ้ย
โอ้โหบัตไลเยียรอดนะครับตอนนี้แล้วก็เหลือเจ้าหมีเจ้าหมีจะรอดไหมเพราะเจ้าหมียังยืนอยู่บนเครื่องบดอยู่ดูซิว่าเจ้าหมีจะรอดหรือเปล่า
ว้าว โอ้บันนี่ เจ้าบัตไลเยียร์มันพยายามพังเครื่องบดน่ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ มันพยายามจะพังเครื่องบดเข้าไปเต็มทีแล้ว ฉันว่าอีกไม่นาน อีกไม่นาน เครื่องบดจะพังแน่นอนเลยนะ
โอ้เจ้าหมีรอด
ผลสรุปแล้ว เจ้าหมีกับเจ้าบัตไลเยียร์รอด
อ้าวเครื่องบดพังซะแล้วชายเกิลดูสิ
เอ้า
โอ้อย่างนี้เจ้าบัตละเยียก็ออกมาอาละวาดข้างนอกได้นี่มันนี่หนีก่อนละกันนะชายเกิลว่ายมันนี่ล่วงแอะ